สวัสดีครับ ผมบิวจาก Funtastic Golf School ครับ
สวัสดีครับ ผมโปรป๊อปจาก Funtastic Golf School เช่นกันครับ
วันนี้เราพูดถึงเรื่อง address แล้ว พูดถึงเรื่อง
ก็ไล่มาแล้วอ่ะ ก็
take away แล้ว half swing เหลืออีกอย่างนึงก็คือ top swing ครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม
ใช่
down swing
อืมฮึ
ไปจนถึงจบ swing กัน
อ่ะใช่ครับ
ฉะนั้นเราก็จะเหลือที่ top swing ครับ
อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาดูกันว่า top swing เราต้อง check point ของเรามีอะไรบ้าง
อืมฮึใช่ครับ
เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
นะ โอเค สลับกัน top swing อ่ะ ก็คือ half swing มาก่อนละ
ใช่ครับ
แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดง่ายๆเลยนะครับ คือหมุนไหล่ต่อไปหน่อยนึง
ครับผม
ก็คือ top swing ละ มันจะมีจุดไหนบ้างอ่ะ ให้เช็คว่าถูกหรือผิด
อย่างแรกนะครับ
อะไรพวกนี้
เดี๋ยวเราดูจากมุมนี้ดีกว่า
โอเค
ถ้ามุมนี้ เวลาเราขึ้น top swing ไปเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่า ไม้ของเราจะถูกชี้ไปด้านหลังถูกไหมครับ แต่ว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่ถูก check point แรกคือหน้าไม้ หน้าไม้เราจะไม่คว่ำอย่างนี้จนเกินไป <laughs> สงสัยตัวเองทำถูกไหมสงสัย หน้าไม้เราจะไม่คว่ำอย่างนี้จนเกินไปถ้าคว่ำลอง downswing ลงมาครับผม หน้าไม้มีโอกาสเปิด ขึ้นมาใหม่
เออทำไมเขาไม่ตั้งใจ
<laughs> ถ้าหงาย ถ้าหน้าไม้หงาย downswing ลงมา หน้าไม้มีโอกาสปิดแบบปิดมากๆครับ แล้วสิ่งที่ถูกคือ ให้หน้าไม้เนี่ย มี ความเขาเรียกว่าอะไรดี มีองศาเปิดนิดๆให้ประมาณเหมือนที่เราจดลูกตอนแรกอะครับ อยากให้ลองให้โปรทำให้ดูใช่ครับ
ก้านไม้ใช่ไหมครับประมาณก้านไม้เนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะ
ให้เปิดประมาณนี้โอเค เราจะเห็นว่าไม่เปิดจนเกินไป ไม่ปิดจนเกินไป ไม่ตรงไม่อะไรจนเกินไป อันนี้คือ
ไม่โอเคเลยจริง
ไม่โอเคเลย
เอาไม่ใช่
<laughs> อะไรเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ถูกนะครับ ไม่ปิด ไม่เปิด ลงมาหน้าไม้จะ square พอดี กับข้อผิดพลาดอีก 2-3 อย่างที่ผู้คนชอบทำกันคือ ขึ้นไปแล้ว over ครับ หน้าไม้ หัวไม้เนี่ย
cross ไปแล้วนี่ cross ไป
over cross ไป
cross ไปครับมีโอกาสหลาย
ด้านนี้
ๆ อย่างนะคือพยายามจะบิดให้มันเยอะขึ้น
ครับ
หรือว่าแบบบางทีนะครับ flying elbow กางศอกขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมา
ครับผม
ได้แล้วใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยคือดีแล้วนะ แต่อยากขึ้นให้มันเยอะขึ้น หมุนไหล่ต่อ
ก็เลยฝาก อันเนี้ย
อย่างนี้ก็มี
จะ cross ออกไป
หรือว่าบางคนเนี่ยตั้งแต่อย่างบอกตั้งแต่ take away แล้วแหละ
ครับ
เอาสะโพกขึ้นมาช่วย ก็มี
ครับ
หรือบางเคสนะครับ ก็ขึ้นแล้วมัน แบบไปข้างหลัง คือไหลมา
แบนจนเกินไป
อย่างนี้ใช่
ก็คืออย่างที่เห็นครับ สิ่งที่ถูกมันคืออยู่ตรงกลาง สิ่งที่ผิดมันคือแบะไป across เกินไป
ดูจากนี้ได้นะครับดูจากแขนได้แขนเนี่ยควรอยู่ในประมาณนะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันประมาณระนาบไหล่
ครับผม
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้าจะต่ำไปก็ไม่ค่อยดีสูงไปก็ไม่ค่อยดีแต่
ไหล่จะสอดอยู่ประมาณแถวแถวใต้คางเกือบ
ประมาณนี่ครับแขนเนี่ยใช่ประมาณไหล่กับแขนเนี่ยอยู่ระนาบเดียวกัน
สอด ครับผม
นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับบางทีเนี่ยมันไม่เสมอไปเพราะบางคนเนี่ย ความยืดหยุ่นหรือว่าสรีระแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนก็มีที่ขึ้นสูงมาบ้าง
ครับ
หรือว่าแต่ว่าต่ำแบบผมไม่ค่อยโอเคสูงโอเคอย่างซีเนียร์เนี่ยบอกยกสูงมาเลย
สูงแน่นอน100%
เพราะว่าความยืดหยุ่นต่ำนะครับ
ครับผม
มันต้องการระยะที่เพิ่มขึ้นก็ต้องแบบให้ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้
ครับ
เพราะกอล์ฟไม่มีอะไรตายตัวครับ
ครับกับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติคนขึ้น top swing ไม่ได้ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า3 ใน 4เหมือนที่โปรเคยพูดไปคลิปก่อนหน้านี้
คือจริงอ่ะ3 ใน 4หรือว่า top swing อ่ะมันเป็นจุดสูงสุดของแต่ละคนแล้วล่ะ
ครับผม
นะครับถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาแล้วเนี่ยก็คือ10 องศา
ครับ
แต่บางคนเนี่ยอย่างถ้าเกิดให้สมมุตินะก็คืออย่างจอห์นราม
ครับผม
จอห์นรามขึ้นไม่สุดนะใช่ไหม
ใช่ขึ้นไม่สุด
ใช่ขึ้นประมาณสัก half swing แล้วปุ๊บลงมาโอ้โหจะตีโคตรไกล
อาจจะเลย half swing มานิดเดียว
ใช่นะครับ ก็มันไม่ใช่ทุกอย่างอะ top swing ไม่ใช่ทุกอย่างเพราะว่า half swing จริงๆเนี่ยมันระยะมันได้ประมาณสัก90
ใช่ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะของ full swing
ครับผม
มันก็โอเคแล้วแหละสำหรับหลายคน
ก็ขึ้นอยู่กับ speed การถ่ายน้ำหนักมากกว่า อย่างเช่นผมก็ขึ้น
ใช่
top swing สุดไม่ได้ ก็ขึ้นประมาณ3 ใน 4ประมาณนั้น
ก็อย่างของออสเตรเลียครับเขามีแบบใช้ว่า
ครับ
compact swing
ครับผม
ไม่ได้ขึ้นสุดเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาเน้นการเข้าลูกที่มันดีที่มันแน่นขึ้น
แม่นแม่นยำแน่นอน
ใช่ใช่นะ
ต่อให้มันขึ้น
ก็
top swing สุดขนาดไหน แต่ว่าคุณออกมาแล้วมันเข้าลูกไม่แน่น
ใช่ก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ระยะทุกอย่างทิศทาง
เหมือนบางคนนะครับคือผมยกตัวอย่างนะอย่าง overswing
ครับ
หลายๆคน overswing คือไม้มันเลย จากสนามไปแล้วใช่ไหม
ระแวงละตอนนี้ระแวงละ
ไม้มันเลยจาก สนาม
ครับ
คือบางเคสอ่ะ ยอมให้ไม้เลยสนามได้แต่เพียงแต่ว่าพอเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ น้ำหนักไปอย่างเงี้ยไม่โยไปอย่างเงี้ย
ไม่โย
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมันแบบน้ำหนักเนี่ยมันย้ายกลับมาซ้ายไม่ประโยชน์เลย
ครับผม
ระยะก็ไม่ได้ทิศทางก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเขาสามารถสร้างเกลียวทางการขึ้นไปอ่ะ
ครับ
แล้วให้ไม้เนี่ยมันลงมานะครับมันมีโอกาสที่มันจะเพิ่ม speed ได้อย่างนั้นโอเคคือต้องปรุงก่อนนะต้องยอมนะ
ครับ
นะครับเอาไว้แบบ ใช้เป็น เกียร์5ไว้แบบไปช็อตเท่านั้นเอง
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
ได้
นะ
เดี๋ยวให้โปร
โอเค
สิ่งที่ถูก กับสิ่งที่ไม่ควรทำ เอาสิ่งที่ถูกก่อนนะครับ
ถูกหรือเปล่าครับ
ถูกแล้วครับ โอเค เป๊ะทุกอย่างไม้อยู่นี่หน้าไม้ไปเป๊ะ กับ
อวยกันมาก
ไม่ได้อวยครับ กับสิ่งที่ผิดถ้าเปิดเกินไปไม่ดีแบนเกินไปไม่ดี ผิดเกินไป across เกินไปไม่ดี
อือฮึ
แขนออกจากมากเกินไปก็ไม่ดี
อ่าครับ
ก็มันก็จะประมาณนี้จริงๆ check point ของ top swing มันก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ของกล้ามเนื้อโคนมากกว่าเพราะว่าในเมื่อทุกอย่าง upswing เราผ่านมาแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันขึ้นมาสู่ บางทีมันขึ้นไปผิดข้างบนก็มี
ก็มีบ้างครับก็มีบ้างคืออย่างที่บอกว่าบางทีขึ้นมาดีแล้วนะแต่ว่าอยากขึ้นอีกอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
รู้สึกว่ามันหายช่วงระยะทาง
ใช่ใช่แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่าระยะก็ลดทิศทางก็เทียบ
รู้สึกว่า ไม่ได้ใช่ เข้าเยอะก็มันแย่งเยอะ
เออ
ใช่ ก็ประมาณนี้สำหรับ top swing แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึง
อืม
downswing
ใช่
เพราะว่า downswing ก็
สนุก
เป็นรวบ
การสวิงสนุกการสวิงสนุกมี ดีไม่ดีอ่ะโอ้โหต้องเป็นสอง part อ่ะเอาจริง
ครับผม
พูดถึงแง่ถ้าเกิดคลิปยาวก็ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เพราะว่าจบใช่เพราะว่า
ทีเดียว
downswing ก็ มีหลาย check point เหมือนกันให้คนเราได้ดู
ใช่ใช่ครับหลาย checkpoint เลยล่ะ
ใช่เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องการถ่ายน้ำหนัก
อือหือ
ขากลับ
อือหือ
ที่มีปัญหากันสุด
พอขึ้นเนี่ยมันช้ามันบางทีมันค่อยๆ control ได้แต่ตอนลงอ่ะบางทีเราคิดแล้วว่าเฮ้ยต้องตีให้แรงต้องตีให้ไกลอ้าวใช้กล้ามเนื้อที่ผิดพลาดอะไรพวกนี้มา
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ก็เดี๋ยวรอติดตามคราวหน้าครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งไว้ครับ
เพลงอะไรครับ
ไม่รู้ <laughs> อะไรเนี่ย กดกระดิ่งไว้จะได้รู้ว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรคราวหน้าครับผม
อ่าแต่ปกติก็
สำหรับวันนี้
คลิปเราลงทุกวันศุกร์อยู่แล้วเนอะ
ใช่ครับทุกวันศุกร์กดไลค์กดแชร์กันครับเพื่อนๆจะได้เห็นเยอะแล้วก็ใครอยากรู้อะไรนะครับผมคอมเมนต์มาด้านล่างได้คอมเมนต์
อือฮึ
<laughs> มาด้านล่างได้ครับผม
ก็ดีนะเผื่อบางทีเราแบบเออมันอะไรที่แบบเอ้ยลืมไปนิดๆหน่อยเท่านั้นเองจะได้ช่วยได้
ก็ ใช่ครับคอมเมนต์มาด้านล่างเลยว่าอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าผมตีผิดเรื่องอะไรเดี๋ยวพวกผมสองคนจะมาแกะปัญหานั้นให้ดู ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนผมบิวครับ
ผมป๊อปครับ
ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ